ไหวเมื่อวานนะครับ แล้วคอนโดอาจจะได้รับความเสียหายนะฮะว่าเราจะต้องเคลมประกันอย่างไรนะฮะ จริงๆแล้วนะครับมี2ประกันหลักนะฮะที่เกี่ยวข้องกับตัวคอนโดนะฮะก็คือประกันส่วนกลางของคอนโดนะครับแล้วก็ประกันห้องชุดส่วนบุคคลนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าทั้งสองอันนี้เหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรนะฮะ ตัวแรกนะครับก็คือประกันภัยส่วนกลางของคอนโดนะครับถ้าหากความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับเป็นโครงสร้างหลักของอาคารนะฮะเช่นเสาคานพื้นผนังภายนอกหลังคาหรือลิฟต์นะฮะรวมถึงพื้นที่ส่วนกลางอื่นๆอย่างล็อบบี้นะครับหรือที่จอดรถนะฮะ ทางนิติบุคคลคอนโดนะครับซึ่งเป็นผู้ทำประกัน พื้นที่ส่วนกลางไว้อะฮะจะต้องแจ้งไปยังบริษัทประกันภัยนะครับเพื่อที่จะเคลมกรมธรรม์นะฮะเพื่อที่จะให้บริษัทประกันนะฮะเข้ามาสำรวจความเสียหายแล้วก็ดำเนินการเคลมประกันเพื่อที่จะซ่อมแซมพื้นที่ส่วนกลางที่เสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวนะฮะ ประกันที่2นะครับเป็นประกันภัยห้องชุดส่วนบุคคลนะครับซึ่ง จะใช้เคลมสำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นในห้องชุดนะครับเช่นผนังภายในแตกร้าวนะครับฝ้าเพดานอาจจะถล่มหรือว่า เป็นรอยนะฮะหรือพื้นที่เสียหายนะครับกระจกแตกนะฮะ หรือเฟอร์นิเจอร์พังนะครับ อันนี้ฮะเราจะต้องมา เคลมประกันผ่านประกันภัยส่วนบุคคลในห้องชุดนะฮะซึ่งโดยปกตินะครับก็จะเป็นประกันที่เจ้าของห้องชุดนะฮะทำไว้เพราะว่าอาจจะมีการกู้ยืมกับสถาบันการเงินนะครับหรือบางท่านนะครับที่พอมีความรู้เกี่ยวกับประกันภัยนะครับก็อาจจะมีทำประกันไว้เพราะว่าส่วนใหญ่ประกัน ทุกท่านก็มักจะมีประกันเรื่องของอัคคีภัยนะฮะซึ่งอาจจะมีพ่วงในเรื่องของแผ่นดินไหวด้วยนะฮะ ทั้งนี้นะครับเจ้าของห้องนะครับต้องติดต่อกับบริษัทประกันภัยของตัวเองนะฮะเพื่อที่แล้วก็ต้องตรวจสอบเงื่อนไขนะครับว่าเหตุแผ่นดินไหวนะฮะอยู่ในความคุ้มครองของกรมธรรม์หรือไม่ จากนั้นนะครับให้แจ้งเคลมแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ประกันนะฮะเข้ามาสำรวจแล้วก็ประเมินความเสียหายเพื่อที่จะตีว่าตรงเนี้ยเขาจะให้ เงินที่จะจ่ายค่าซ่อมแซมเท่าไหร่นะฮะส่วนที่เกินเราก็ต้องจ่ายนะครับ สำหรับใครที่ซื้อคอนโดใหม่นะครับแล้วก็ยังอยู่ในช่วงของการรับประกันจากโครงการนะครับอาจจะสงสัยนะฮะว่าความเสียหายจากแผ่นดินไหวอะฮะสามารถที่จะแจ้งโครงการให้ซ่อมแซมได้หรือไม่นะฮะคำตอบนะครับก็คือไม่ได้นะฮะเพราะว่าการรับประกันของโครงการจะครอบคลุมเฉพาะความเสียหายที่เกิดจากข้อบกพร่องในการก่อสร้างเช่นรอยร้าวจากการก่อสร้างนะครับวัสดุไม่ได้มาตรฐานหรือระบบไฟฟ้าแล้วก็ประปานะครับที่ติดตั้งผิดพลาดนะฮะแต่จะไม่รวมถึงภัยธรรมชาตินะฮะอย่างเหตุแผ่นดินไหว พายุนะครับหรืออุทกภัย ดังนั้นนะครับหากเกิดความเสียหายจากแผ่นดินไหวอะฮะเจ้าของห้องเนี่ย จะต้องดูประกันของตนเองนะครับว่า มีเรื่องของ ภัยจากแผ่นดินไหวหรือเปล่านะฮะ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากการฟังในวันนี้นะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพจสุพัฒน์แชร์เพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยวันนี้สวัสดีครับ